ครับก่อนอื่นก็ กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสู่ผู้สุคนครับ พบกับผมอีกแล้วครับป่ามีครับกับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ มื้อนี้ก็มาตกปลาครับ อ่างหนองปลาไหลคือเก่าครับ แต่เป็นไม้ใหม่ครับ อยู่สนามแข่งเก่าครับ นี่ครับเพิ่งมาหอดไม้ครับ ตอนนี้ก็2 โมงแล้วครับบ่ทันได้ลงเบ็ดเทีย มาคนเดียวครับมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิมีผู้ใดตามมาบ่น้องหงโตนก็ไปเฮ็ดงานครับ ไปส่งเมื่อกี้นะก็สิมีเวลาน้อยได้ก็ได้กลับไปฮับไว้คือเก่าเลิก5 โมง นี่ครับฮอดไม้ครับ คนก็บ่ค่อยไล่ปานใดครับบรรยากาศก็ดีครับ ตอนเช้าครับเดี๋ยวให้เบิ่งไม้ครับ นี่ครับผม ย้อนแสงมาเมื่อกี้นะ บ่ได้เบิ่งคัก ครับ มันเป็นแผลเข้าครับฝั่งหน้าเนี่ยสองสามแผลนะครับ ฝั่งขวานี่ก็แผลครับเนี่ย ก็มีนะเขาตก ไล่ขนอยู่ ผมก็เสียวนี่นะเราต้องเรียกไล่หรอกเนี่ย สิ ตั้งบ่าวมึงนี่เนาะครับ ตีไปทางนี้นะ นี่ครับตีไปทางนี้ละ ท่ามหนาเข้ากาเพียนก็เพิ่งมาคือกันนะแต่ทางไหนเพิ่งบ่ได้ไปท่ามบ่ได้ไปเลาะ ว่าจักเพียนได้คือว่ามาตอนไหนแผลก็ไล่ครับมัน ขี่ลงมาก็ดิ่งลงมานี่รถครับ ไอ สนามแข่งเก่าครับมื้อนี้หมามุ้งไม้ ไม้นี้ก็หมาล่าเฮียแล้วแต่ ไอ้ถ่ายคลิปบ่ได้มาแต่เคีย คนแถวนี้ที่ว่าไพ่มาก็อาจสิฮู้ดีครับ สนามแข่งเก่ามันคือสนามแข่งมอเตอร์คอร์สนะครับ สนามแข่งอีบากเป็นสนามแข่งเก่า นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยว ลงคล้องลงเบ็ด กลางฮอกกลางโฮมอีหยังแล้ว ตีเบ็ดแล้วแล้วก็เดี๋ยวซีถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึงครับผม ป่าน้อยก็ไล่ผมนะบูบะบูบะอยู่ ครับพี่น้อง ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับสี่ขันครับ เอามาห้าขันละเบิ่งก่อน ลงสี่ขันเบิ่งก่อนคันบอกก็สิลงเพิ่มก็บอกก็อีห้าตกป่าน้อยอยู่มื้อนี้นะ ปลาตะเพียนน้อยไล่จังข้างฟังนะบูบะบูบะเห็นบ่ วันเยี่ยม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 นะ ตีไปแล้วครับไม้แรกครับนี่ครับ ลงเบ็ดตั้งบาแล้วตั้งตรงแน่บ่ตรงแน่ครับ ไม่ได้ตีหน้าโดนมาโดนแล้ว แล้วก็ข้างๆนี่ก็ลงได้ซ่องสามบาพุ่นละ เอียงแน่ตรงแน่นะนี่ก็คือกัน เดี๋ยวให้หน้าเป็นมาลงเบ็ดได้จังใดก็ค่อยขยับเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางกันก็ค่อยว่ากัน แบ่งๆกันตกกันไป เบิ่งตอนนี้ก็เอียงแน่ฮะนะ <laughs> เห็นมาก็ขยับกันได้อยู่บ่เป็นหยังเพราะว่ากันแบ่งกันตก ครับผม คันมีบัลลังก์ไปนั่งตกลิ้วข้างหน้าคืออีคือนะครับลมก็บ่ค่อยมีไปนะครับ ส่วนที่พักกันนี่ละได้อยู่หลังรถนี่ละครับ เนี่ย บรรยากาศดีครับผม เฮียก็ ไอ้ ลำกับหัวเฉีย ตาลครับ งาเต็มข้อสูตรซองนะครับเบิดแล้วครับเบิดกับสูตรนี้นะ แล้วก็เกี่ยวเม็ดโฟมครับมื้อนี้เอามันหมูมาอยู่ <laughs> เป็นอิหยังกับมันหมู บ่ที่มันหมูอยู่ มันหมูก็แช่อยู่ในถังนะครับ จักย้อนแสงบ่ย้อนแสงครับบ่เห็นนะครับ ก็อันนี้นะ ครับเป็นจังใดก็ฝากติดตามเบิ่งผลงานเลยนะครับ ว่าสิได้วัตถุดิบไปแซ่บบักคักบ่ หรือสิได้มาพาเผินซื่อๆช่วงพาเผินครับว่าสิได้วัตถุดิบไปแซ่บบักคักบ่ เป็นจังใดได้ผลงานบ่ สิได้กระสังลงน้ำบ่มื้อนี้เงียบอยู่เนี่ยตีไปไม้แรกก็ได้ปลาตะเพียนก็บ่เห็นตอดอยู่ โอเคครับได้ผลงานจังใดมีโตอีหยังแล้ว สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับอัปเดตเป็นตอนเป็นตอนไปครับผม ครับพี่น้องตัวแรก ใส่ๆครับปลาตะเพียนหามอยู่3 นิ้วนี่ละ เห็นไหมครับ บ่ได้ตั้งกล้อง <laughs> โอเคครับมีโอกาสได้ตั้งกล้องไว้ให้เบิ่ง พันกันมาเนอะ ตัวกล้องเด้ ตัวสองแต้มสองแต้มสองเหรอ มาแล้วพี่น้องลมเนี่ยแต้มสอง ยางเข้ามามอเลยโอ้ตัวใหญ่อยู่เด้ยางเข้ามาเลย
คือครับ
แต้มสองครับพี่น้อง โอ้ไปกินห่างกัน ห่างกันโอ้หลายชั่วโมง กินมื้อเช้านี้4 โมงตอนนี้บ่าย 2ครึ่ง โอเคครับ ผมเป็นยังอัปเดตยาวๆไปเปลี่ยนเหยื่อพอดี แต้มสองมาแล้วครับ เบิ่งฮอดมื้อแลงก่อนเดี๋ยวเป็นฮับน้องผงต้นมานำมาสิได้จักโต โอเคครับผม
ครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสุผู้สุคนอีกเทื่อนึงนะครับก็คือที่เห็นนี่แหละครับ มาตกปลาครับมาคนเดียวครับตกหน้าดินครับมื้อนี้อ่างก็อ่างหนองปลาไหลคือเก่านั่นนะครับ แต่ก็เป็นหมายสนามแข่งเก่าครับมื้อนี้ หมายนี้ก็เคยมาหลายเที่ยแล้วล่ะก็พอได้ไปกินอยู่มีแต่ปลาตะเพียนน้อย แต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งจักเที่ยครับแต่ก็มื้อที่มาถ่ายคลิปนี่ก็คือว่านี่ครับ ผลงานก็ได้ปลาตะเพียน2ตัวครับตกเบิดมื้อก็ได้ ก็ตอนที่ตกก็มีบีมาตกนำครับ ตกตั้งแต่5 โมงเช้าจนฮอดบ่าย 2พู้นนะบีก็กลับ แล้วก็จากนั้นก็บุญอุ้มตามมาบัดเนี่ย บุญอุ้มมาก็ซื้อไก่มาตัวหนึ่งครับ เป็นไก่บ้านบัดเนี่ย โตบักใหญ่ครับ ว่าซื้อมาต้มมันนะครับ เกือบ3 โลพู้นนะ ว่าอิกลับไปต้มอยู่เรือนนี่นะครับ เพราะว่าน้องหงโตนบ่ได้มานำครับเพราะน้องหงโตนไปเฮ็ดงาน เลิก5 โมงแล้วก็ว่าสิเก็บของไปหั้นนะแล้วมื้อนี้มันบ่ค่ำง่ายก็เลย ตัดสินใจก็ไปรับน้องหงโตนดีกว่า มาต้มกินอยู่พี้นะก็ให้ผมเฝ้าของไว้ ผมก็กลับไปรับน้องหงโตนก็ ไปซื้อเครื่องซื้อหอมซื้อ หยังมา กลับมาต้มอยู่พี้เนาะว่าแคมปิ้งกันว่า กลับมายัง เขาก็มาแคมปิ้งกันคือกันครับ มาเปิดเพลงแคมป์เฮ็ดกับข้าวกินคือกันครับ เต็มสนามแข่งเลยครับ ก็นี่ก็ได้โอกาสพอดีก็โอ้ยพอดีละเราก็ได้เฮ็ดต้มไก่ตำ ขนมจีนกินอยู่นี่นะเราก็ย่างไก่กินอยู่นี่นะ ช่องพาเพลินก็ บ่มีหยังครับได้ปลาตะเพียนสองตัวครับเบิดมื้อ วันนี้ก็อีเข้าโหมดสู่ช่องแซ่บบักคักครับ เป็นจั่งใดก็ไปติดตามรับเบิ่งช่องแซ่บบักคักกันเลยครับผม
ครับ สวัสดีตอนแลงครับ ค่ำแล้ว6 โมงกว่าแล้วครับเนี่ย ไปฮับน้องพุงมาแล้วครับ เปลี่ยนแผนแล้ว มากินข้าวแคมปิ้งต่อครับปลาก็ได้สองตัวครับ ที่เห็นที่ทายเมื่อกี้นะปลาตะเพียน ตัวหามอยู่ นี่ครับให้ทายบรรยากาศยามค่ำครับ ผม แล้วก็ไปฮับน้องพุงตัวมาแล้ว น้องพุงตัวเลิกงานแล้วใช่ไหมน้องพุง วันนี้เราทำอะไรกิน
ต้มไก่
แล้วก็
ส้มตำ ไก่ย่าง
เออ ไก่บ้านมันมีแมันบ่ มา จากที่มันมีคนครับเบิ้งเนี่ย คนไม่ค่อยมีเด้ เบิ้งข้างหลังมันเนี่ย แคมปิ้งกันเต็มครับเปิดคอนเสิร์ตพร้อมเนี่ย ใต้แคมปิ้งเห็นบ่ครับ เออเดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศยามแลงครับ เบิ้งรถ ลมก็บ่ค่อยแห้งแล้วมั้งครับพี่น้อง ก็พอมีอยู่ได้ยินเสียงสัตว์บ่ นี่ครับ สวัสดีอีกเทื่อหนึงตอนแลง ปลาบ่ได้แต่ได้บรรยากาศครับพี่น้อง ทีแรกว่าสิกลับแล้ว ก็เลยเปลี่ยนแผนอุ้มหมาก็เลยไปฮับน้องพุงมา หากินข้าวกินน้ำต่อเลยนะ ไปเธอไปดูไก่มีอะไรกินบ้าง ครับ การ์ดก็ได้คนก็ลังมาลังออกลังเขา เออสั่งมันตัดทิ้งก็ได้ นี่ เหยื่อกับไผ่เขี้ยวคือเก่านะครับ เนี่ยตั้งต้มเตาแก๊สปิกนิกดีนะปีเก่าแก๊สปิกนิกอยู่ นะครับน้องฮงได้อะไรกินวันนี้ ตำ ขนมจีนพร้อมไก่ตัวหนึ่ง ไหนโชว์กล้องหน่อยดิ พูนตัวบักไงไก่บ้านนี่นะ พูน เดี๋ยวน้องพุงจะทำกับข้าวให้กินครับ ถึงย่างไก่ต้มไก่ตำส้มตำครับเนี่ย แคมป์บรรยากาศนี่ครับ ข้างล่างก็เพียนมาแคมป์เปิดคอนเสิร์ตกันแล้วเนี่ย เห็นว่าฮะ โอเคครับเดี๋ยวขวาไก่เฮ็ดกับข้าวยังกับอีหายให้เบิ่งเป็นช็อตเป็นช็อตครับ แซ่บบักคักกันมื้อเนี่ย ซ่องแซ่บบักคักแล้วพาเพื่อนมื้อเช้านี้แล้ว เดี๋ยวครับให้น้องหุงเฮ็ดกับข้าวสบายกันเดี๋ยวมันจะมืดก่อนครับผม ติดตามรับฟังรับเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับอุ้มก็ขวาไก่แล้ว เนี่ยอันนี้ย่างเนี่ย อันนี้ต้ม เดี๋ยวส้มตำให้น้องพุงมาตำครับ นี่กำลังขวาครับ บรรยากาศกำลังเปิดคอนเสิร์ตเลยครับเสียงดังเลยนะครับ นี่ดังไฟไม่ได้เอาเตาถ่านมาครับ เอาแต่ถ่านมาเนี่ยดังไฟนี่นะย่างเดี๋ยวเฮ็ดถ่านย่าง บ่ยาก เนี่ยน้องผมตูนก็เล่นด้วยโทรศัพท์ ดูนะเล่นแคมปิ้งอะ เสียงดังเลยนะครับ ก็ม่วนๆกันไปไม่ได้ว่ากันครับผม ผมเห็ด ไก่ทะ อย่างนี้ปะเนี่ย เดี๋ยวเบ็ดก็สิ เก็บแล้วครับสิบ่โรยลงเบ็ดแล้วเดี๋ยวแคมป์อย่างเดียวปลานี่ก็สิได้เอา ให้ข้าเจ้าครับปลาตะเพียนซ่องตัวนะ เดี๋ยวเบ็ดก็สิได้แคมป์ มาเบ็ดก็สิได้เก็บหลอกลง นี่ แคมปิ้ง ต้มไก่ ย่างไก่ตำส้มกินอย่างเดียวครับ กินอิ่มแล้วก็กลับมาเนี่ย <laughs> กำลังเฮ็ดอยู่ครับพ่อครัวกำลังครัวอยู่ทานก็เริ่มเป็นทานแล้วเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว ตอนต้มตอนย่าง ถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ย่างไก่แล้ว ทางวันนี้ครับผม เอาไปออกเลย เฮ้ย ย่างไก่เป็นไหนอู้
ย่างครับ
เนื้อย่างตีนน้ำบ่มากอันนี้ก็บ่ไปใส่ไป ใส่โม่ลง ใครสลังมันนะ นี่ครับ ส่วนน้องผมก็ต้มไก่เนี่ย เดือดแล้ว นี่เชฟน้องพุงต้น ยิ้มหน่อย ต้มไก่เหรอ ต้มไก่แล้วก็ทำอะไรต่อ
ส้มตำ
นาน แซ่บบักคักเออไก่บานนึงฮะหวานเรียบร้อยแล้วต้มย่าง
โอ้ว่าอยู่ทำไมอันนี้ไม่เอาห่อใหญ่นี่ไง
มันไม่มีห่อเล็ก นี่เอาหุงแล้วเนาะ ซอนเบ็ดก็เก็บแล้วครับ ต้มไก่ย่างไก่ตำส้มตำแคมปิ้งกินข้าวอิ่มบักคักแซ่บบักแห้งแล้วก็ แซ่บบักคักแล้วก็
มีบ่ตกปลาได้กินย่างไก่
คนงานก็ท้ายเบิ่งเมื่อกี้นะครับ ได้ฮ้อนแล้ว มาตกป่าได้กินย่างไก่ต้มไก่ส้มตำคนนั้น <laughs> นี่ครับเข้าสู่หมวดแซ่บบักคักแล้ว
เอ้ยลุงใส่ปลาร้าลงไปด้วยนะน่ะ ใส่ปลาร้าลงไปด้วยนะน่ะ
นิดนึงพอจะ ดับคาว มักใส่กับใบกะเพราบุ้ม ไปซื้อมามัดหนึ่งใส่เบิดเลย ต้มสดน้ำมันฮ้อนนะ เชฟบุ้ม ฮ้อนว่าซั่นเสียโดนน้ำแล้ว บ่เฮ็ดหรอกนี่นะเอาไฟเอาเงี้ยมาไก่ย่างโอ้ คักเลยนะแซ่บบ่คักเลยนะ กินเบิดบ่บุ3คนนะ บ่เบิดบ่กลับบ่เด้ มื้อเช้าเฮ็ดงานต่อกันทุกคน
ย่างไก่ของพ่อผมครับ มาครับเกี่ยมกันครับ
แซ่บบักคักนะมันเนี่ย พาเพิ่นได้ปลา2ตัว เข้าสู่แซ่บบักคักมันเนี่ยน้องหุงซอยยัง ซอยมะเขือเทศ
ค่ะคนกำลังโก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 งอยู่
หอมต้มใช่ปะ
เอาไว้ใส่ต้ม ต้มกำลังเดือดเดี๋ยวฮะบ่ได้เอาฟ้าหม้อมาบ่เป็นหยังแก๊สแห้ง
กำลังหอม
ต้มเลยเนี่ยต้มไปเรื่อยๆเนี่ย
ไหนถุงขยะ
ข้างหลัง โอเคครับผมเดี๋ยวน้องพุง ตำส้มตำแล้วก็ทายทีนึงแล้วก็กินข้าวว่าทายแล้วก็อิ่มแล้วก็ปิดคลิปเพราะนั้น <laughs> โปรแกรมมา ครับผม ปิ้งไก่ก็ย่างอีแล้วไปแล้ว ครับ เนี่ยวันนี้ ผมย่างแล้ว น้องพุงก็ตำ ไอ้ยังกันละ ตำนุ่มจีน น้องพุงเนี่ยกำลังตำเนี่ย ถูกไหม แต่ปลาคักปลาร้านัวๆ อ๋อบ่เบิด
อันไหนพอ
แซ่บบักคักเลยปะเนี่ย
ใส่อีกก็ อาจจะบ่อิ่มนะ
เออพูดได้ เดี๋ยวเบิ่งต้มมันเนี่ยนี่ก็ย่างเบิ่งต้มต้มก็แล้วแล้วเฮีย เรียกแต่ใส่หอม ใส่หอมกิน ว่าจะเปื่อยแล้ว แซ่บบักคักแน่นอนมื้อเนี้ย เดี๋ยวพุ่นนะมื้อเนี้ย เดี๋ยวก็ตั้งโต๊ะกินข้าวกันพุ่นนะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึง จบบริบูรณ์แล้วเนี่ย กินข้าวแล้วก็ บายบายกองแล้วบัดเนี้ย ครับผมตอนนี้ก็เฮ็ดแล้วเบิดทุกอย่างแล้ว ทั้ง ตำนุ่มจีนทั้งต้มไก่ทั้งย่างไก่ พร้อมเสิร์ฟเวลากินแล้วครับน้องผงต้นโซ้ยไปแล้วกับอุ่นผมมา ผมเป็นหน่วยกองกินทีหลัง ครับเขา มีผักกระทิน้ำเพีย เป็นไง
ฮ้อน
แซ่บบักคัก
ฮ้อน
เฮ้อ นี่ต้ม อันนี้ นี่เคี้ยวๆนี่เจลบีเนี่ยคมอำลำเลย เป็นไงน้องพง อร่อยไหมแซ่บบ่
ครับ
แซ่บยัง
แซ่บบักคัก
อุ้มมาฮ้อนมาซั่น
ฮ้อน หน้าไว้แล้ว
เออ ข้างล่างนี่ก็เปิดคอนเสิร์ตกันครับ อย่าเรียกอยู่หม้อก็มีพี่ กินเบิดบุบุเนี่ย
กินข้าวบรรยากาศอยู่
เออ ผมโซนซอยเอาซอยเอาแซ่บบักคักบ่ ไหนกินฟินๆดูดิ
เป็นหลาย ขอที่อยากน้ำ
บรรยากาศในนี้เนาะ โอเคครับให้น้องพงกินเดี๋ยวผมก็อีกกินแล้วนะ ถ้าเบิ้งเลยไม่กินเบิ้ง แซ่บบักคักอะ สิมหมดทุกอย่างเลย ครับบรรยากาศ กินข้าวริมอ่างนี่ละมื้อเนี่ย มีฮอตแมงพร้อมมั้ง อันนี้ ตำนมจีนนะ ตำนมจีน โอ้ย ผักกระเทียม ครับครับ ไก่ย่าง ไก่บ้านนี่นะ ชิม อะไรเค็ม หมูเค็ม
มาเก็บเหรอโอ้เด็กมาเสียพี่มันเดียว
อันนี้ เจ้าบีเนี่ย เจ้าบีคมๆมันเนี่ย เนี่ย ผม แซ่บบักคัก ดึงหูกับบ่ออก พี่น้องก็มาพี่น้องมาก็เอิ้นบ่เอิ้นกิน <laughs> มายอกยอกยอก เอิ้นกินคือเขาครับพี่น้องครับ ให้บักคักดึงหูกับบ่ออกนะ มึงอะมึงอะ เห็นไหมมึงเนาะ แซ่บบักคักจะห้าตอนแซ่บๆ เจ้าบี ขมลำ
เอากรอบไปฝากผู้ใด
โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ มาตกปลาได้กินต้มไก่กับย่างไก่ กับส้มตำปลาก็ให้เขาเจ้า บรรยากาศก็ดีครับ มาตกปลาเพลิดเพลินก็เข้าสู่ซ่องแซ่บบักคักครับ นี่ครับ
หวานจริงอ่ะ
ผู้ใดเบิ่งมาฮอดนี่ก็ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่ใบมะกรูดนำเพื่อต้มมีได้แซ่บๆเนาะ แล้วก็สิให้มือกองกินมือกองก็ยากของเหียงน้ำลายเด้ย้อนๆๆๆอยู่ข้างล่างพุ่นนะ
ได้
ครับ คลิปนี้ก็เกินคาดครับ ได้ ทุกรูปทราบครับ ทั้งพาเพลินทั้งแซ่บบักคักครับ พาเพลินครับตกปลาแซ่บบักคักก็นี่นะต้มไก่ มาตกปลาได้กินต้มไก่ย่างไก่ครับ <laughs> เกินคาดครับคลิปนี้ว่าสิได้กลับเร็วๆครับ เบิ่งไว้ ผลงานนะอิ่มหมดแล้ว โอเคครับผม กินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วเหลือแต่อีเก็บของกลับแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่ใบมะกรูด <laughs> บ่แม่น ไอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องผงต้นในคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่ว่าสิพาไปเพิดไปเพลินไปแซ่บบักคักหม้องใดก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึงครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอใจเลยครับได้ถึงกินถึงตกปลา ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เก็บของกลับแล้ว <laughs> อิ่มบักคักแซ่บบักคักอิ่มบักแหง